สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง OVER NooB วันนี้อยู่กันในเกม Summoners War Sky Arena นะครับ ทุกคนครับวันนี้เราจะมารีวิว ซมิเชอร์ นะครับซึ่ง มันค่อนข้างที่จะตัวที่มันค่อนข้างที่จะแบบคนเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะมันเป็นตัวที่ขึ้น meta ด้วยนะครับตัวนี้ ยังขึ้นอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าการแข่งผมยังเห็นอยู่ซึ่ง skill ผมอาจจะไม่ได้อัพเต็มนะครับเพราะเพิ่งได้มา ผมเพิ่งได้มาจากอันนี้นะครับไอ้สกอร์ส้มอันนี้นะครับตอนกิจกรรม summon เฉพาะกิจครบสิบปีมาพอดีนะครับอันนี้ผมได้ ซมิเชอร์ตาม rate เลยนะส้มใบเดียวนะวันนั้นวันนั้นผมเปิดส้มใบเดียวออกเลยนะครับเป็น ซมิเชอร์มานะ ซึ่งเป็น rate ที่โอเคเลยนะ <laughs> ได้ตัวตาม rate มาตัวนึงนะครับยังผมอยากได้อีกตัวนึงก็คือไม้กับไออีกสองตัวนะไม้กับเสือนะ อีกสองตัวนี้ถ้าได้มาก็โคตรปลื้มเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้ถ้าได้สองตัวนี้มาผมโคตรจะโอเคแล้วนะครับ ส่วน อาร์ ที เอ นั่นใน เจ้า ซมิเชอร์นะครับวันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นสดนะครับเพราะว่าอีกเจ็ดวัน rank ตัดซึ่งเจ็ดวันมันอันตรายนะครับผมช่วงนี้พวกปีศาจกำลังไต่นะในการไต่เก็บ rank ช่วงนี้นะครับ ผมเลยอาจจะหยุดแค่ แค่นี้นะประมาณมันพันสามนะครับพันสามหกสิบอันนี้ก็ขึ้นหนึ่งทองชัวร์ๆนะครับอันนี้จบหนึ่งทองชัวร์ๆนะ ซึ่งแน่นอนครับ ซมิเชอร์แบกนะครับ เจอปีศาจช่วงนี้มอนแบกค่อนข้างที่จะมีน้อยนะ <laughs> ได้ ซมิเชอร์มาพอดีมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะซึ่งทุกคนครับผมได้โดนตบลงมาสามเงินนะช่วงแรกผมโดนตบยับเลยครับลงมาสามเงินเพราะผมเจอแต่ พวกที่เพิ่งขึ้นเพิ่งไต่นะเพิ่งเริ่มไต่ปีศาจจ๋าๆเลยนะสู้ speed ไม่ไหวมั่งทีมรับเขาค่อนข้างที่จะโหดมั่งนะครับ ซึ่ง rune เราค่อนข้างที่จะแบบไม่ไหวนะสู้เขาไม่ไหวซึ่งเราได้ ซมิเชอร์มาพอดีเลยนะครับแน่นอนนะครับว่า skill ยังไม่เต็มนะครับเพราะผมเพิ่งได้มาผมอาจจะอัพไปได้หนึ่งตัวเองนะครับซึ่ง rune ซมิเชอร์ผมจะใส่เป็น อี เอ็กซ์ ปีกไปนะเพราะการรี skill นะการรี skill การลดเกรดนะครับให้มันได้ออก turn ซึ่ง speed ผมจะทำไว้อันนี้เสริมได้อีกนะเสริมถ้าเกิดเอาไปเสริมอีกผมว่าน่าจะได้ประมาณสักร้อยสี่สิบนะ อาจจะร้อยสี่สิบ speed มันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับแต่ว่า rune บ้านเด็กนะครับ rune อี เอ็กซ์ ปีกมันผมได้แค่นี้ผมก็ พอได้เอาไปเล่นนะครับดาวทองนะเท่านี้ก็พอได้เล่นได้นะครับ ซึ่ง def ผมจะทำไว้เยอะหน่อยนะครับเป็นประมาณสักสี่ร้อยนะครับเพื่อให้มันได้ยืนนานๆนะเพราะ skill skill ที่มันโกงมัน skill ติดตัวมันค่อนข้างที่จะโกงนะทำให้ยืนนานๆเข้าไว้นะครับ และโจมตีผมจะทำไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับเนื่องจากว่าระเบิดผมหวัง damage จากระเบิดด้วยนะครับเลือด หมื่นเจ็ดพัน ครับบวกหลังแน่นอนครับจะทำให้ถึกเข้าไว้ส่วนแม่นยำผมจะทำไว้ที่เจ็ดสิบสองนะครับแม่นยำยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเพราะว่า skill ติดตัวมันถ้ายิ่งติดยิ่งโอเคเลยนะเพราะมันจะลดเกรดด้วยนะครับ ซึ่ง ซมิเชอร์นะครับ skill หนึ่งก็คือโจมตีศัตรูแล้วก็ฟื้น เอช พี ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวที่ว่า เอช พี ต่ำสุดนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโคตรดีนะครับ ซึ่งสมัยนี้คนอาจจะเอาไปใส่เป็น rune โต้กลับเยอะนะครับ เพราะว่าหวังพึ่ง skill หนึ่งด้วยนะให้มันได้ heal แต่ผมจะไม่ได้ใส่โต้กลับนะผมจะใส่เป็นปีกไปนะครับเพราะผมวัด speed กับเขาไม่ไหวนะผมก็เลยใส่ปีกไปแทนส่วน skill สองจะแปะระเบิดอันนี้ดีนะ skill นี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแปะระเบิดพร้อม stun ซึ่งถ้าเกิดเราแปะระเบิดติดทั้งระเบิดติดทั้ง stun นะครับเขาจะ stun หนึ่ง turn แล้วก็พอเขาลุกขึ้นมาถ้าเขา อี เอ็กซ์ เขาจะโดนระเบิดนะครับ ซึ่งนั่นเป็นอะไรที่ดีมาก เขาจะโดน stun ต่อนะ ถ้า อี เอ็กซ์ เขาจะ stun ต่อนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างคุม turn ได้ดีนะครับ ซึ่ง skill ที่สามนะครับ เมื่อเริ่มแต่ละ turn มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะปลด เอฟเฟกต์เสริมพลังหนึ่งอันจากศัตรูที่มีเกจโจมตีสูงที่สุด นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเราไปกับซิบาร่าแล้วเราโยนให้กับสมิชเชอร์นะครับ มันจะทำการ ถ้าลบติดนะ ถ้าเกิดลบติดนะครับ มันลบ buff อันที่ว่าตัวที่จะได้ turn ต่อจาก แบบตัวเปิดของเขาครับ ถ้าเกิดเราลบปีกออกได้เราบล็อก passive ได้นะครับ จากจากนั้นลดเกจโจมตีจะมันจะเข้ากับตรงนี้พอดีนะครับ มันจะเท่ากับว่าลบปีกด้วยลดเกจด้วยแล้วใบครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใบเป็นเวลาสอง turn อีกครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีนะ ถ้าเกิดเราทำถ้าเกิดไอ้ skill ติดตัว ถ้าเกิดมันติดหมดนะครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบโคตรโกงเลยนะ แต่เนื่องว่าเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เอ ซี ซี เราก็ถึงจะต้องทำเยอะขึ้นมาหน่อยนะ ถ้ายิงร้อยได้ยิ่งดีนะครับ แต่ผมทำร้อยไม่ถึงนะ เพราะว่า speed ไอ้ speed มั่งเลือดกับโจมตีมันจะตกหวบเลยนะครับ ผมก็เลยทำได้ประมาณนี้ ใบ้สอง turn นั่นคือว่าเราบล็อก skill เขาสอง turn เขาจะไม่ได้ใช้ skill สอง turn มันค่อนข้างที่จะแบบโคตรโกงเลยนะทุกคน ถ้าติดนะครับ นี่ในกรณีถ้ามันติดนะครับ ถ้าไม่ติดก็ยืนเหงาเงาหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะให้มาดูนะครับ replay ช่วงที่ว่าผมเอาไปขึ้นนี่ผม ตอนนี้ผมตกยับเลยนะ ผมตกเยอะเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้ใช้สมิชเชอร์นะ นี่ครับทุกคน ตอนที่ว่าผมได้สมิชเชอร์มาแล้วผมก็ได้เอาทำการมาลองนะครับ พาขึ้นหนึ่งทองนะครับ อันนี้พาไปขึ้นเซฟหนึ่งทองเลยนะเนี่ยสมิชเชอร์เนี่ยครับ เริ่มเกมมาผมจะทำการเลือกริวก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเอาไปช่วยลบ buff นะครับ ลบ buff ให้เผื่อฝั่งนู้นเขาใช้ปีกเยอะ อันนี้เขาจะเล่นทีม speed จ่าๆเหมือนกันนะ ผมถึงทำการลดไอ้ แบนในตัวลิ speed เขานะ เพื่อทำการได้เปิดก่อนนะครับ นี่ผมจะโยนให้ริวนะครับ แล้วก็ปั่นนี่ผม ตอนแรกผมลบไอ้เพอร์ไซดอนไม่ติดนะ ผมค่อนข้างที่จะแย่นิดหน่อย แต่ว่าโลโบยังเอากลับมาได้นะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่มีอะไรมากนะนี่สมิชเชอร์วาง วางไม่ติดนะครับ อันนี้ติดต้านทานเนี่ยมันจะข้อเสียตรงนี้แหละครับ มันจะติดต้านทาน ซึ่งอันนี้สมิชเชอร์อาจจะไม่ได้สำแดงเดชสักเท่าไหร่นะครับ เรามาดูเกมนี้กันดีครับ ผมจะเอาไปกับริวหนึ่งตัวนะ ผมจะเอาริวไปด้วยเสมอนะครับ เพื่อไปช่วยลบ buff นะครับ ให้สมิชเชอร์ได้บล็อกบล็อก passive เอ้ยบล็อก skill นะ ไม่ใช่บล็อก passive สมิชเชอร์มันเป็นตัวที่บล็อก skill นะครับ นี่ผมจะเอาริว ผมจะเอาริวกับสมิชเชอร์ไปตลอดนะ แล้วก็โยนให้ริวลบ buff นะครับ ผมต้องเอาซิบาร่าไปด้วยนะ อันนี้แย่หน่อยนะครับ ลบ buff ไม่ค่อยติดนะครับ แต่ยังดีนะที่ว่าโอเมลจิเราลบติด นี่เขาใช้ skill แบบไม่ห่วงอะไรเลยนะครับ เนี่ยมันจะทำการ ติด stun และติดระเบิดนั่นหมายถึงว่าถ้าผู้กัน อี เอ็กซ์ ขึ้นมา มันจะโดนระเบิดอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ทีมเราค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดหนึ่งนะ แต่ว่าเราก็ยังพลิกขึ้นมาได้นะครับ นี่ Smisher มันจะดีตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่ามันดีตรงไหนอีก นี่ heal นะครับ แล้วได้ อี เอ็กซ์ อย่างนี้เป็นอะไรที่ดีมากนะ heal แล้วเท่ากับว่าโอลิเวอร์เขาจะไม่มี skill ใช้ถึงสอง turn เลยนะครับ นี่ซิบาร่าก็ heal เท่ากับว่าเราจะมีตัว heal ถึงสองตัวเลยนะครับนี่ระเบิดผู้การลมไปแล้ว นี่บล็อก skill สอง turn นะครับแล้วก็ heal ตัวเองขึ้นมาเลือดเกือบเต็มนะครับเนี่ย อันนี้คือว่าได้ heal จาก Smisher คือเลือดเกือบเต็มเลยนะครับนี่แล้วเขาก็ใช้ skill กลางมา อันนี้คือเราค่อยๆต่อไปก็ได้นะเพราะว่าเรามี heal สองตัวเลยนะครับ ถึงจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ heal เนี่ยครับมันพอ อี เอ็กซ์ รัวๆเลยนะทุกคน ยิ่ง อี เอ็กซ์ เลือดยิ่งเด้งเยอะนะครับ มันเท่ากับว่ามันดูแลตัวเองได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ ทวนว่าจะตายหลาย turn แล้วก็ไม่ตายง่ายนะทวนดูมันตายค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับเพราะว่ามันมีถังฮิวให้ตัวเองด้วยนะ นี่เราก็แปะระเบิดไปครับพร้อม stun นี่เขาแพ้นะครับอันนี้ผมก็ได้ขึ้นไปหนึ่งทองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเกมหนึ่งแล้วกันเป็นเกมที่ผม save นะผมใช้ Smisher ไป save ดาวทองของผมนะ ให้มันแต้มได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับ นี่ ผมจะใช้เหมือนเดิมเลยครับ ใช้ริวไปด้วยนะผมจะควบคู่ไปกับริวนะครับ ซึ่งช็อตเมื่อกี้ถ้าเขาแทงตายเราน่าจะแพ้แน่ๆนะแต่ว่าโอลิเวอร์เราไม่ตายนะครับนี่เราจะได้เล่นนะครับ เราจะทำการบล็อกไอ้นี่ไปก่อนนะเพื่อว่าเราจะฆ่าได้สักตัวหนึ่งนะ ถ้าเราฆ่าได้มันจะไม่เกินนะครับเพราะติดบล็อก passive ไว้นี่ Smisher เห็นไหมครับมันจะลดเกรดด้วยนะมันจะลดเกรดฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากแล้วนี่เราบล็อก skill ไว้ ไม่งั้นเราโดนฟาดแล้วนะครับไม่งั้นเราโดนโอนิฟาดแล้วนะ นี่บล็อก skill ไว้แบบรัวๆเลยนะครับ นี่เราก็ฆ่าไปเลย อันนี้เขาจะไม่เกิดนะครับ ซึ่งมันดีเนี่ยครับเจอยมเลยมันดีตรงที่ว่ามัน heal skill หนึ่งมัน heal ด้วยนะครับตัวนี้เป็นอะไรที่ผมแนะนำให้อะแบบถ้าเกิดคนที่มีนะไปปั้นเล่นค่อนข้างที่จะสนุกนะครับเป็นตัวที่พาผมไป save หนึ่งท้องได้แบบชัวร์ๆเลยนะตัวเนี้ย เก่งนะครับ ผมจะทำ stack ไว้ประมาณนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยซึ่งผมอาจจะยังไม่ได้ลงอีกสักพรุ่งนี้แล้วกันผมน่าจะลงพรุ่งนี้นะครับเพราะช่วงเจ็ดวันนี้ผมอาจจะลงอีกสักหนึ่งอันถึงอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าชนะผมจะไปไต่ต่อนะจะไต่จนกว่ามันจะแพ้ เพื่อเอาได้ลุ้นสองดาวทองนะครับซึ่งตอนนี้แต้มพันสี่ก็น่าจะยังไม่ได้นะครับสองดาวทอง อาจจะประมาณสักสอง พันสี่ร้อยห้าสิบกว่าหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะผมยังไม่ได้ไปดูไอแต้มแรงเลยนะครับว่ามันการันตีประมาณกี่แต้มนะสำหรับสองดาวทองซึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมที่ผมจะให้ดูวันนี้ผมให้ดูประมาณนี้แล้วกัน Smisher นะครับไปกับทีมไหนนะผมแนะนำทีมบุกแล้วกันซึ่งทีมรับมันก็ไปได้นะทุกคนทีมรับมันก็ไปได้มันมีทั้ง heal ทั้งวางระเบิดทั้งบล็อก skill ซึ่งมันเป็นตัวที่ดีมากนะไปได้ทั้งทีมบุกและทีมรับนะครับซึ่งทีมรับมันก็ไปได้เพราะตัวเราทำเลือดไปค่อนข้างที่จะเยอะนะตัวมันค่อนข้างที่จะประโยชน์เยอะเลยครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ให้ดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับ Smisher นะครับ เป็นตัวที่ อาร์ ที เอ ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะ อันนี้ผมยกให้มันเป็น meta ที่ดีเลยด้วยนะครับ อันนี้สำหรับ ซมิเชอร์นะสำหรับใครมีก็ค่อนข้างที่จะเล่นสนุกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สำหรับการรีวิว ซมิเชอร์นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ